สวัสดีครับ นี่คือถ่านที่มีคุณภาพดีมากนะครับ เผาจากเตาผีหรือว่าเตาดินที่อยู่ตามทุ่งนานะ ไม่ใช่เตาอบที่เราปั้นนะ เตาผีที่เราถมดินใส่ไม้แล้วก็เผาเนี่ย คนที่เขามีฝีมือเนี่ยเขาจะเผาได้ แต่ตอนนี้หน้าฝนแล้ว ไม่สามารถที่จะเผาได้เพราะว่าน้ำมันท่วม คือตามทุ่งนาน้ำท่วมไม่เผาถ่านไม่ได้แล้ว แล้วทำยังไงจะได้มีถ่านใช้ ไอเศษถ่านผงถ่านที่มีอยู่ตามเตานะผมจะบอกให้อย่าทิ้งนะครับไอเศษไม้อะเศษถ่านก้อนเล็กๆที่อยู่ตามเตาอะเป็นผงที่มีดินด้วยที่มีอะไรด้วยนะ ใช้ได้ครับใช้ยังไงอะให้เป็นแท่งให้เป็นก้อนผมมีเครื่องอัดถ่านแท่งครับ นี่ครับ กระบอกอัดถ่านแท่งอัดด้วยมือนะครับใช้ตอกเอา เศษถ่านผงถ่านที่อยู่ตามข้างเตาอ่ะที่เราไม่ต้องการแล้วมันชิ้นมันเล็กมันเอามาจุดใส่เตาก็ไม่ได้ เราต้องเอามาอัดใหม่ให้เป็นแท่งครับ ด้วยกระบอกตัวนี้แหละ เราเอามาผสมมีส่วนผสม อัตราส่วนมีอยู่ในคลิปของช่องโชคพิบูลนะ วิธีอัดฐานแท่งอ่ะ ในคลิปของช่องโชคพิบูล ก็มีหลายคลิปอยู่หรือใครมีสูตรดีๆก็เอามาใช้เอามาอัดนะให้เป็นแท่ง มีคนที่เก่งมากๆเลย เขามีสูตรที่อัดฐานแท่งได้แข็งแรงได้ทน นะครับของผมก็ยังสูตรของผมยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าผมมีกระบอกที่ดี ราคาถูกนี่ราคาหลักร้อยนะครับกระบอกอัดฐานแท่งมีเศษถ่านผงถ่านหน้าฝนนี้เอามาอัดให้เป็นแท่งแล้วก็ตากแดดไว้ใช้นะใช้ได้ดีครับ ลองดูนะครับสนใจก็เบอร์อยู่ข้างล่างนะครับติดต่อได้เลยกระบอกอัดถ่านแท่งด้วยมือ ราคาหลักร้อยครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ รับรองใช้ได้จริงครับ จะเอาแกลบดำมาอัดก็ได้นะแกลบเผาดำๆอ่ะที่ยังเป็นถ่านอยู่นะไม่ใช่เป็นผงขี้เถ้าเลยนะเอาแกลบดำแกลบข้าวนี่แหละมาอบ ให้เป็นถ่านแกลบแล้วก็เอามาอัดเป็นแท่งได้ นะครับเนี่ยกระบอกนี้อัดได้ผสมกับส่วนผสม อาจจะมีแป้งมันสำปะหลังเนี่ยอีกมีตัวหนึ่งนะที่ผสมเข้าไป กับ แกลบเผาแกลบดำน่ะผสมกันแล้วก็มีถ่านมีเศษถ่านพวกเนี้ย ที่มันละเอียดละเอียดนะเอามาผสมกับ แกลบได้ ก็เป็นถ่านได้เช่นกัน หรือจะเอา ทำเป็นยากันยุงก็ได้นะมีคน เอาไปทำเป็นแท่งยากันยุง เอาขี้วัวที่ผสมกับพวก พืชที่มันไล่ยุงได้อะพืชที่มันไล่ยุงได้แล้วก็เอามาผสมใส่กันแล้วก็มาอัดใส่กระบอกนี้ แล้วครับก็ออกมาเป็นแท่งเหมือนกันเอาไปจุด ให้วัวให้ควายตามคอกอะนะยุงจะได้ไม่กัดเขาเนี่ยทำเป็นกระบอกอัดแท่งยากันยุงได้กระบอกอัดถ่านได้ นะครับแท่งหนึ่งก็ใช้ได้นานแหละถ้าเป็นยากันยุงนะ เราก็เอาไม้เสียบเนี่ยมันมีรูตรงกลางใช่ไหมตั้งไว้เลย ไล่ยุงให้วัวให้ควายได้ ให้ไก่เราได้ นะครับ กระบอกอัดถ่านแท่ง หรือจะอัดอะไรก็ได้ที่เป็นแท่ง ยากันยุงได้ ครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ